สบายดีทุกทุกคน มื้อนี้สิพามาเที่ยววัดสมาน ป๊าด มาเบิ่งองค์ราหูองค์บักใหญ่ ช้างสามเศียรก็องค์ใหญ่องค์งามคัก มางามคักงามเดื้อกะด้อกะเดื้อแท้ พู้นน่ะ อันนั้นองค์พระพิฆเนศเดะน่ะ เบิ่งไปนำกันเด้อ พู้นน่ะ องค์พระพิฆเนศ นอนองค์ใหญ่องค์งาม มาครั้งแรกก็มาพ้อ ก็มาเห็นความงาม อยู่วัดสมานนี่ล่ะ อันนั้นศาลหยังน้อเนี่ย ศาลไอ้ไข่ตั่วนี่ อันนี้ก็เจ้าแม่กวนอิมองค์บักใหญ่องค์บักงาม ยืนเทอเร่ออยู่พู้นน่ะ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับคนจีนเดะเนาะ งามเดะล่ะ อยู่บ้านข้อยบ่ค่อยมีดอกแบบนี้ บ้านข้อยมีแต่ข้าวจี่กับข้าวหลาม เที่ยวเสร็จแล้วข้อยก็มากินอันนี้ อิหยังนี่เขาเอิ้นก๋วยเตี๋ยวปากหม้อบ่ ร้านนี้แซ่บแซ่บแหม บ่เคยกินดอก หัวแต่กินครั้งแรกนี่แซ่บติดใจ คันมาเทื่อหลังก็สิกินอีกอยู่ดอก แซ่บ กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วข้อยก็พามาเดินซื้อของฝากหมากไม้หมากไหลหลายหลาย พู้นน่ะ ซื้อไปฝากพี่ฝากน้อง ซื้อหมากไม้แล้วก็มาซื้อปลาแดดเดียว ปลาแดดเดียวก็มีแต่ตัวงามงาม เอาไปปิ้งไปทอดคือเป็นตาแซ่บแท้ ส่ำนี้เด้อ บ๊ายบาย ส่ำนี้ล่ะ บ๊ายบาย